ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับหมอลำระเบียบวาทศิลป์นี่คือหมอลำซอฟต์พาวเวอร์ของแท้บุ้ยพี่น้องครับผมพ่อเอะและพ่อเปียนะฮะยกทีมพระเอกนางเอกหมอลำระเบียบวาทศิลป์ไปฟ้อนหวานๆอยู่ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ปาดคักแน่คักแน่คัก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 เรื่องราวเป็นจังใดปะจิตละเล่นจิตละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มเจียระบักหลาหนุ่มเจียระนี่แหละพี่น้องครับผมเขาว่าเรื่องนี้แน่กันแล้วกันนะฮะเพราะว่าอย่างพี่น้องครับผมวงการหมอลำของเฮานะฮะโอ้ยปังแห้งโดยเฉพาะหมอลำระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับผมนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อีหลีเลยซอฟต์พาวเวอร์ของจริงร้อยเปอร์เซ็นต์พี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างนะฮะไปกันหมดสุขุสุคนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับงานใหญ่งานระดับประเทศแบบซอฟต์พาวเวอร์เลยว่าสันตัวเออนี่คือพ่อเปียเอามาบอกก่อนพี่น้องครับผมเพิ่นเอาภาพบรรยากาศแม่พ่อเด็กเมืองกันนะฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศของงานทากาสแปซอฟต์พาวเวอร์ฟอรัมสองพันยี่สิบสี่ว่าสันตัวพี่น้องครับผมถ้าเกิดหนุ่มเจียระอ่านซื้องานผิดกับว่าเป็นยังข่อยว่าเป็นคนเมืองนอกเพราะอ่านภาษาอังกฤษออก <laughs> ภาษาไทยบ่ได้ภาษาอังกฤษโง่มากพี่น้องครับผมเออทาก้าสเปซนะฮะซอฟต์พาวเวอร์ฟอรัมกันแล้วกันพี่น้องครับผมซึ่งจัดขึ้นที่ หอ ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะซึ่งหมอลำระเบียบวาทศิลป์พี่น้องครับผมเดี๋ยวมีโอกาสไปโชว์ไปรับเชิญเอาไปแบบเต็มวงเลยพี่น้องครับผมหลังจากระเบียบปิดฤดูกาลมาเรียบร้อยแล้วนะฮะพอเปียกกับโอ้ภาพบรรยากาศของฟ้อนหวานๆเอาให้พ่อเด็กเมืองกันนะฮะพอเปียกมาให้เมืองกันโอ้ยบัดที่นี่พี่น้องครับผมนี่มีพ่อเอกับอุ๋งอิงพร้อมนะฮะคุณอุ๋งอิงไม่ใช่เป็นเป็นอุ๋งอิงเพชรบันแพงเด้ นี่แหละพี่น้องครับผมทางพรรค เอ่อเพื่อไทยนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเออ ภาพบรรยากาศบนเวทีโอ้หมากไม้กายกล่องพี่น้องครับที่นี่มาเมืองดูพระเอกนางเอกของเฮามีผู้ใดแน่พี่น้องครับผมนี่ น้องเต้าหยองแน่นอนพี่น้องครับผมสาวแต้วสุกัญญานะฮะแล้วก็ไผอีกล่ะบัดที่นี่เดี๋ยวข่อยไปเมืองก่อนนะพี่น้องเด้อข่อยข่อยต้องไปอ่ะเดี๋ยวไปดูของพ่อเอะบัดที่นี่พ่อเอะพี่น้องครับผมก็เอาภาพบรรยากาศเอามาลงไว้คือกันเมื่อกี้พ่อเปียมก็เอามาลงไว้นะฮะนี่อันนี้น่าจะเป็นน้องรีน่าบอกพี่น้องครับผมแล้วก็อันยังเกาะอันมิดแกนนะไหมเออเอออุ้ยไปหลายคนเลยพี่น้องครับผมน้องเอ่อเต้าหยองท็อปนรากรเออเจ๋งเป้งบอกหรือว่าอันนี้คือผู้ใดนี่ เออพิธีกรปากหวานเพิ่งกลับไปพี่น้องครับ อ่าเจงเอ่อโอ้หลายคนหลายคนหลายคนเอาเป็นว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้บอกซื้อผู้ใดไปก็อย่าเครียดในข่อยกันแล้วกันพี่น้องครับผมแต่ว่ากะนี่แหละเนาะความจัดเต็มของหมอลำระเบียบวาทะศิลป์พี่น้องครับผมที่นี่มีเสียงจากพ่อเอะแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมไปฟังพ่อเอะเพิ่นเว้าแน่ว่าได้มีโอกาสมาร่วมงานนี่แหละรู้สึกแบบใดคิดแบบใดเอาลองไปฟังกันพี่น้องครับผม
เลยค่ะคุณพ่อขาอยากจะรู้ว่านะคะอยากให้ช่วยเล่าจุดเริ่มต้นนะคะของวงหน่อยค่ะว่าเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็รวมไปถึงเนี่ยกว่าจะมาจุดนี้เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรให้เข้ากับยุคสมัยบ้างคะ
ครับก็เริ่มต้นนี้ก็เริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่
ค่ะ
พ่อระเบียบคุณแม่ดวงจันทร์นะครับหลังจากที่คุณพ่อคุณแม่ไปเป็นพระเอกนางเอกอยู่ในวงของครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่ก็ได้แต่งงานกันทีนี้ก็เลยแยกวงออกมาตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหก
ค่ะ
ครับจนมาถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ครบ หกสิบ ปีของระเบียบวาทศิลป์ซึ่งแต่ก่อนสมัยก่อนมันก็
ค่ะ
การแสดงก็แสดงง่ายเพราะว่ามันไม่ได้นำอะไรเข้ามามากมายก็คือเป็นการแสดงนิทานให้พี่น้องชาวบ้านได้ดูกันครับก็ตามยุคตามสมัยครับพัฒนาการวิวัฒนาการก็เราก็พัฒนาของเรามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนี้เป็นปีที่แบบว่าโลกโซเชียลรุนแรงเราก็เลยพยายามปรับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้เข้าถึงกับทุกกลุ่มไม่ว่าจะเป็นดนตรีไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
เพลงที่นำมาเสนอบนเวทีก็มาปรับมาเปลี่ยนมาใส่จังหวะทำอะไรที่มันสนุกสนานขึ้นก็พยายามให้ทุกคนเข้าถึงว่าหมอลำมันสนุกสนานยังไงครับ
ค่ะ น่าทึ่งมากๆเลยค่ะคุณพ่อค่ะแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะว่าไม่ใช่เพียงแต่ว่าเป็นผู้ใหญ่เท่านั้นแต่ว่าเนี่ยเห็นมีน้องๆหนูๆเยาวชนทั้งหลายนะคะก็ม่วนจอยไปกับวงด้วยนะคะอยากจะรู้ว่านะคะในอนาคตเนี่ยมีการวางเป้าหมายไว้ยังไงบ้างคะคุณพ่อ
ครับเป้าหมายของหมอลำก็แต่ก่อนก็มีความคิดอยู่ว่าหมอลำเราคงจะหมดไปถ้าหากว่าคนรุ่นใหม่ไม่ไม่มาช่วยกันสืบสานแต่เดี๋ยวนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นนักแสดงก็จะมีแต่คนรุ่นใหม่ๆเท่านั้นที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
มาสามารถที่จะถ่ายทอดคำว่าหมอลำให้คนรุ่นใหม่รุ่นสู่รุ่นเพราะว่าบางทีเอาคนเก่าๆแก่ๆมาเล่น
ค่ะ
ก็จะมีแต่อาอาจจะเขาเรียกว่าอะไรมีแต่กองไฟกับเสื่อสองสามผืน
อ่าแต่เมื่อกี้เห็นโอ้โหคุณพ่อขึ้นมานี่ก็เสียงกรี๊ดเฮฮาเสียงดังกันเลยนะคะ
อันนี้พ่อก็ฝืนสังขารตัวเองเหมือนกัน
ยังได้อยู่ค่ะคุณพ่อยังได้อยู่เอาละค่ะก่อนจะจากกันไปนะคะอยากจะให้คุณพ่อนะคะแล้วก็ทางวงเนี่ยได้ฝากช่องทางการติดตามไว้สักเล็กน้อยสำหรับท่านไหนที่สนใจอยากจะดูการแสดงม่วนๆจอยๆแบบนี้อีกค่ะคุณพ่อ
ครับก็เลยก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับน้ำใจทุกๆท่านนะครับที่เสียสละเวลามาให้กำลังใจกับเราระเบียบวาทะศิลป์ที่มาแบบมินิแต่พี่น้องก็มามากกว่ามินิมากกว่าแบบว่าเออล้นหลามจริงๆเพราะว่าเราก็คาดหวังไว้ว่าคงจะประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สามถึงสี่ร้อย คน
ค่ะ
แต่วันนี้ก็หลายพันอยู่นะครับที่เข้ามาครับที่เข้ามาในฮอตรงนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับความรักความเมตตาที่มีให้ยังไงก็ขอให้เปิดใจอย่างที่พ่อเคยบอกครับเปิดใจอ่า
เยอะมากค่ะ
ดูหมอลำแล้วก็กดติดตามไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเวทีหรือทางโซเชียลนะครับหรือจะท่องทางช่องของระเบียบวาทะศิลป์เองระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจครับหรือทาง
ค่ะ ค่ะ
TikTok หรือว่าจะเป็นทางของศิลปินในหลายคนทุกคนก็มีเพจมี TikTok นะครับ
อ่าเขามีช่องทางของเขาค่ะก็ไปติดตามได้
ครับ ก็ ใช่ครับก็ติดตามความเคลื่อนไหวคืบหน้าของระเบียบวาทะศิลป์ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
โอเคขอบพระคุณมากๆเลยขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวในช่วงเวลานี้นะคะให้คุณพ่อแล้วก็ทางวงนะคะระเบียบวาทะศิลป์ได้ถ่ายรูปกับแฟนๆดีไหมคะกับทางด้านบนเวทีแล้วถ่ายลงไปเนาะอย่างนี้ดีไหมโอเคค่ะเชิญเลยค่
ครับผม ได้
อ่าเดี๋ยวศิลปินเราหันหน้าเข้าเวทีนะครับเดี๋ยวเดินดูของนี่เนาะด้านหลังนะครับให้ขอเป็น
ะ
mini heart นะครับย่อได้ไหมครับศิลปินเราย่อไหมจะได้ไม่บังอ่าคุกเข่าก็ได้ครับเป็นคุกเข่าก็ได้
พี่น้องต้องต้องกันในเด้อ
เชิญพี่ทีมงานตากล้องเลยนะครับภาพนิ่งนะครับเชิญเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ครับเชิญพี่ทีมงานภาพนิ่งนะครับอ่าพี่น้องขยับเข้ามาก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวขึ้นไมค์ก่อนนะครับเชิญพี่ทีมงานเชิญหัวหน้าผู้นำทีมงานนะครับผู้บริหารทุกท่านของระเบียบวาทะศิลป์นะครับ อ่า
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยนะครับพี่พี่ทีมงานนะครับทีมกล้องของเรานะครับมาเลยครับเชิญเลยครับผม ขอเวทีครับนิดนึงครับจะได้มีกล้องเนาะนะครับเดี๋ยวไม่หมดนะครับ อ่าพี่พี่ครับพี่ขยับเข้ามาได้สองแถวก็ได้ครับ ผู้หญิงก็สองแถวผู้ชายสองแถวขยับไปครับเราเลยไปด้านหลังพ่อเปียก็ได้เออพี่ใหม่เลยครับ อ่าได้หมดนะครับอ่า เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ
ทีมงานค่ะ
นี
เดี๋ยวพูดกับพี่เทพด้วยพี่เทพนะครับเราดูแลดีมากเลยนะครับอาจารย์นี้ด้วยนะครับวันนี้ผู้ประสานงานขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับ
่
เชิญเลยนะฮะ พี่ทีมงานนะครับ ในร่วมกันถ่ายภาพเป็นที่ระลึก พี่ออฟมาเลยครับพี่เปียมาเลยอ่า มาเลยครับ
ยิ้มสวยๆหน่อยค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
คนเยอะมากค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
มีถ่ายเดี่ยวไหมครับ
เอาเอาบรรยากาศทั้งหมดมาบอกสมมุติเจ้าฟังพี่น้องครับผมเห็นถึงความแบบว่าอลังการงานสร้างนะไม่รู้ภาพจะเบลอๆหน่อยนะทุกคนนะ <laughs> แต่ว่าก็อยากให้มุเจ้าได้รับรู้ว่าระเบียบวาทะศิลป์เพิ่น number one เพิ่นที่หนึ่งอีหลีพี่น้องครับผมหนุ่มเจียรานี่เชียร์เอาจริงก็เชียร์หมอลำทุกคณะนั่นแหละเนาะแต่ว่าหมอลำที่เอ่อ มีกระแสอยู่ตอนนี้แล้วก็ได้ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งพี่น้องครับผมจากหลายผู้หลายคนบอกว่าหมอลำคือการแสดงพื้นบ้านตอนนี้เป็นระดับประเทศแล้วเด้อและอีกว่าโดนสิเป็นระดับโลกพี่น้องครับผมเพราะว่าอย่างซอฟต์พาวเวอร์ของแท้วสันตัวเอาพี่น้องครับผมทั้งหมดนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานุ่มเจียระนะฮะจิละเล่นจิละเล่ามาสิวอลสู้ฟังกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และก็แสดงความคิดเห็นเข้ามาแน่กันแล้วกันเนาะสวัสดีครับ